อย่าเก็บดาวบนท้องฟ้า มาวางไว้บนบ่า เพื่อแลกเอามา
โพธิสัตว์น้อยลูกของพ่อแม่เลิกเหล้าวันนี้จะมานำเสนอในหัวข้อเรื่อง
ความดีที่อยากทำ
หนูไม่อยากให้พ่อดื่มเหล้า เพราะว่าเวลาพ่อดื่มเหล้าอ่ะ พ่อแกจะอารมณ์ขึ้นแล้วชวนทะเลาะ แล้วพ่อแกยิ่งเป็นโรคสุขภาพร่างกายก็ไม่ดี พ่อชวนแม่ทะเลาะจนเลิกจนแยกทางกันตั้งแต่หนูยังเด็ก แล้วพ่อแกเป็นโรคต่างๆ ยิ่งเป็นโรคพ่อแกก็ยิ่งกิน เหมือนเป็นที่ระบายอารมณ์แก แล้วพอแกเมาแกก็มาหาเรื่อง แกก็หาเรื่องตีหาเรื่องทะเลาะกับหนู
ขอบคุณที่ไม่สูบบุหรี่ไม่กินเหล้าขอให้แม่อยู่กับหนูไปนานๆขอให้มีโรคขอให้ไม่มีโรคขอให้อยู่กับหนูไปนานๆขอให้มีแต่ความสุขขอบคุณค่ะ
หนูขอขอบคุณพ่อแม่ที่ไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่หนูรักพ่อกับแม่มากนะคะ
ผมอยากให้พ่อแม่ผมเลิกเหล้าเลิกบุหรี่ ถ้าเลิกได้ ผมดีใจมากเลยครับ
อยากให้มีคนดูดบุหรี่ กินเหล้าเมาครับ
ผมอยากให้พ่อกับแม่เลิกดื่มเหล้า เพราะผมอยากอยู่กับพ่อแม่ไปนานๆครับ
ขอบคุณพ่อแม่ที่ไม่ดื่มเหล้าแล้วก็ไม่ติดยาครับ ผม ไม่ไหว
ขอขอบคุณที่พ่อแม่ไม่ดื่มเหล้าไม่เล่นยาเสพติด ครับ
หนูไม่อยากให้พ่อสูบบุหรี่ เพราะบุหรี่ทำให้เป็นโรคได้ถ้าพ่อเลิกได้หนูจะตั้งใจเรียนไม่ดื้อไม่ซน ถ้าพ่อเลิกหนู
หนูไม่อยากให้พ่อดื่มเหล้าหนูอยากให้พ่ออยู่กับหนูไปนานๆอยากให้พ่อเห็นอนาคตหนูก่อนค่ะ
ไม่อยากให้พ่อดื่มเหล้าครับเพราะผมอยากให้พ่ออยู่กับผมนานๆครับ
ผมไม่อยากให้พ่อดื่มเหล้าครับเพราะเปลืองตังค์
ผมอยากขอบคุณพ่อแม่ที่ไม่ดื่มเหล้าไม่ติดยาและต่อไปนี้ผมจะสัญญาพ่อแม่ว่าผมจะตั้งใจเรียนให้มากขึ้นไม่เกเร และต่อไม่คิดไม่ออกอะ
นอกจากผลกระทบด้านสุขภาพ ด้านอุบัติเหตุ และด้านเศรษฐกิจ อีกหนึ่งความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นเพราะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ยังมีความรุนแรงในครอบครัว ซึ่งกลายเป็นประสบการณ์เลวร้ายของทุกคนในบ้าน
ขอขอบคุณพ่อกับแม่มากนะคะ ที่พ่อกับแม่ไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มเหล้า แต่ถ้าวันหนึ่งพ่อกับแม่สูบบุหรี่หรือดื่มเหล้าหนูอยากจะบอกพ่อกับแม่ว่า ให้เลิกสูบบุหรี่เลิกดื่มเหล้าเพราะการที่พ่อกับแม่คิดแบบนั้น เป็นเหมือนพ่อกับแม่ทำลายชีวิตของตัวเอง แต่หนูก็ต้องขอขอบคุณพ่อกับแม่ที่ไม่คิดจะสูบบุหรี่หรือดื่มเหล้าหนูรักพ่อกับแม่มากนะคะ หนูจะตั้งใจเรียนหนังสือค่ะ
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้เราจะมาทำลูกกวาดดอกหญ้ากันนะครับ 1. น้ำเปล่า 2. หญ้าดอกขาว 3. น้ำตาลทราย
อย่าเก็บดาวบนท้องฟ้า
4. แบะแซ
มาวางไว้บนบ่า
และ 5 แป้ง
เพื่อแลกเอามา ยศถาตำแหน่ง อยากจะทำตามใจ อย่างอิสระเสรีไม่อยากอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ใดๆอิสระเสรี แต่เรือไม่มีหางเสือจะล่องไปสู่แห่งใด ท่ามกลางทะเล
ลองมาทดลองกันเลยนะครับ
ห่างแสนไกล
เราได้นำเหล้าขาวนะครับมาเทลงใน้
ต้นไม ที่ไร้รากแก้วยึดไว้
ตับครับใส่ลงไปที่ ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูในเวลาภายใน 15 นาทีนะครับว่าสีตับจะเปลี่ยน
หากเปรียบเช่นประเทศไทย จะอยู่กันจะไปต่อกันอย่างไร
สีหรือเปล่า น้องๆลองสังเกตดูนะครับว่าตับในแก้วนี้ จะเปลี่ยนสีเป็นสีอะไรครับ
จำเป็นต้องมีหางเสือจำเป็นต้องมีแก่นใจ ข้อหนึ่งคือทานคือคำเพื่อให้ ข้อสองนั้นต้องมีศีลที่คอยเหนี่ยวรั้งจิตใจความต้องการที่ต่ำทรามอยู่ข้างใน ข้อสามปริจาคะ คือคอยเติมเต็มในส่วนที่สังคมขาดแคลน
เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับความดีที่อยากทำที่กลุ่มของผมได้ทำและนำเสนอให้ท่านได้ดูโดยจัดทำเป็นรูปแบบวิดีทัศน์ครับ
ข้อ มัน
ในวิดีทัศน์ครั้งนี้ พวกเราได้นำเสนอกิจกรรมให้น้องม.1 ได้ลงมือปฏิบัติธรรม โดยการเขียนจดหมายสื่อรัก เกี่ยวกับพ่อแม่ให้เลิกยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขค่ะ
ต่อมาได้มีการทดลองตับไก่กับแอลกอฮอล์ว่ามีอันตรายอย่างไรกับตับของคน และยังได้ให้น้องๆเปิดใจเล่าถึงปัญหาในครอบครัวค่ะ
ความดีนั้นทำไม่ยากครับ ถ้าทุกคนร่วมด้วยช่วยกัน กลุ่มของพวกผมก็ได้ดำเนินการกิจกรรมโพธิสัตว์น้อยลูกของพ่อแม่เลิกเหล้านะครับ ก็เพื่ออยากช่วยเหลือครอบครัวที่ตกเป็นทาสของอบายมุขนะครับ มันจึงเป็นความดีที่บอกว่าผมอยากทำครับ โดยนำเสนอเป็นรูปแบบวีดิทัศน์นี้ครับ
ท้ายนี้นะครับผมขอขอบคุณโรงเรียนศรีสโมสรวิทยาในการจัดทำวิดีทัศน์ในครั้งนี้และขอบคุณน้องม.1 ที่มาบอกเล่าเรื่องของตนขอขอบคุณคุณครู Chanudorn Sonamthiang ที่มาเป็นที่ปรึกษาในการจัดทำวิดีทัศน์ในครั้งนี้ครับขอบคุณครับ